ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตาม
เอาทีนี้ทำเป็นอายทีนี้ทำเป็นอาย
ใครใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยครับ สวัสดีครับ อร่อยไหมครับ อุ้ยพี่ทำแพทแขนหักเหรอเห็นจะฆ่าพี่อ่ะ ไหน พอเปิดกล้องแล้วไม่กล้าฆ่าเลยสินะ เป็นโรคแพ้กล้อง พี่ทำอะไรครับ
โรคแพ้กล้องแต่พอตัวเองถ่าย ไม่เพื่อนถ่ายให้
ไหนไม่อ่ะ มาน้องๆคะขออาสาสมัครในการเล่นเกมนี้หน่อยเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมา
ถ่ายตัวเองนี่
เกมขวดพวง ใช้การใส่สะโพกร่อนเอวเลย
เล่นเล่น
มามามา เร็วเร็วเร็ว ขอ พี่คะมามัดให้น้องหน่อย ใครจะเล่นมาเร็ว
อิงนี่ของน้อง
เล่นสองรอบเลยกับเด็กนะแค่สองรอบนะ เอา